ข้าจะช่วยลั่วหมิงซีออกมาให้ได้ และจะคืนความเป็นธรรมให้กับพวกเจ้า จะช่วยเจ้าออกมาให้ได้ ข้าไม่ได้ทำเพื่อจือหยวนเพียงอย่างเดียว แต่ทำให้สถานการณ์สงบด้วย
ความผิดที่กระหม่อมหลอกลวงเบื้องสูงเป็นจริงไปแล้วต่อให้พระองค์ เป็นรัชทายาทแล้วยังไง
สกุลตี้ไม่ได้เป็นขุนนางที่ก่อกบฏอีกแล้วจือหยวนไม่ได้เป็นลูกสาวขุนนางผู้มีความผิดแล้วจะบอกว่าขังว่าเขาใต้ซานได้ยังไง
รัชทายาทก็คือรัชทายาท
ข้าอยู่ที่นี่นานไม่ได้ ต้องขอตัวก่อน ก็จะหาวิธีส่งยาที่ดีกว่านี้เข้ามาให้ เจ้าต้องรักษาตัวให้ดีนะ
คุกกรมอาญา
ข้าบอกเจ้าหน้าที่ข้างในไว้แล้ว ว่าเจ้าจะเข้าไปเยี่ยม พวกเขาจะไม่ขวางเจ้า
ขอพระทัยเพคะ
สภาพที่เขาอยู่ข้างใน ไม่ค่อยดีนัก หากได้เจอเจ้า น่าจะดีใจกว่าได้เจอข้า
ไม่ว่าใครถูกขังในคุก ก็ไม่น่ายินดีกันทั้งนั้น
การกระทำของฝ่าบาทไม่เหมาะสม ข้าจะหาวิธีรับมืออย่างเต็มที่ แต่เรื่องนี้ไม่ได้ทำกันง่ายๆ
นี่ยังไม่ง่ายและชัดเจนพออีกเหรอ สิ่งที่ฝ่าบาทต้องการคือการคิดบัญชีย้อนหลังก็เท่านั้นเอง ท่านไม่ต้องรีบขอโทษแทนเขาหรอก สิ่งที่ผู้ข้าสองคนต้องการไม่ใช่คำขอโทษของท่าน
จือหยวน ถึงแม้เจ้าจะเครียดแค้นข้า แต่ก็เชื่อข้ามาตลอด ไม่ใช่เหรอ
ใช่ หากไม่ได้เป็นเช่นนี้ ข้าก็คงไม่มอบพัดนี้ให้ท่าน
เช่นนั้นเจ้าก็จงเชื่อข้าอีกสักครั้งข้าจะช่วยลั่วหมิงซีออกมาให้ได้ และจะคืนความเป็นธรรมให้กับพวกเจ้า
เพคะ
จือหยวน กลอนบนพัดที่จะมอบให้ข้า ไม่พูดถึงคำพูดในตอนท้าย พูดถึงแต่ความรักเมื่อตอนเริ่มต้น เจ้าจริงใจหรือว่าเสแสร้งกันแน่
ความจริงยังไม่ปรากฏต่อใต้หล้า ระหว่างข้ากับท่าน ไม่จำเป็นต้องพูดถึงความรักหรอก